สวัสดีค่ะ วันนี้ ป้านายพามาเที่ยวโกดังมาดามมุก เจแปนเชียงใหม่นะคะ ที่นี่เขา มีสินค้าที่มาจาก ประเทศญี่ปุ่น มีที่จอดรถกว้างขวาง อ๋อ อันนี้ของเจแปน ทางโน้นเป็นของอเมริกา ดูสิ ดูก่อน กรุณาถอดหมวกและแว่นกันแดด เอา ใส่หมวกไม่ได้ โอ้ มีขายผ้า ราคาต่อตัววันเสาร์ตัวละ100วันอาทิตย์ตัวละ70เอ้าวันนี้เรามาวันเสาร์ วันเสาร์ก็ราคาตัวละ100ถ้าจะมาถูกต้องวันพฤหัสบดี วันนี้วันเสาร์รองเท้าคู่ละ100
ค่ะลูกค้าสังเกตขวามือนะคะจะเจอร้านเจ้าแม่กวนอิมถ้าเจอร้านเจ้าแม่กวนอิมก็คือลูกค้ามาถูก ลูกค้าก็ตรงมา ขี่เส้นตรงมาได้เลยค่ะถึงทางลอดอุโมงค์พอลูกค้าลอดอุโมงค์สังเกตซ้ายมือเบี่ยงซ้ายนะคะ
มีกีตาร์
แล้วลูกค้าจะเห็นโกดังแม่พ่อหรือว่าโกดังฮักจัง
ตัวละ2,000เรานี่เสื้อผ้าตัวละ100เหรอเนี่ย คนเขาก็มาคัดเอาไปขายอีกทีนึง มีจานชามจากญี่ปุ่น เครื่องครัวเรือนอะไรนี้มาจากญี่ปุ่น เห็นเขาบอกว่าเขาเหมามาเป็น คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆ ถ้วยชุดชามถ้วยกาแฟสวยๆ จักรยาน รถเข็นเด็กๆสวยๆทั้งนั้น เปรย์ก็มี เนี่ยอุปกรณ์เดินป่าแคมปิ้งเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็ เขา บาร์บี้บาร์บี้ ของเยอะแยะ นี่รองเท้า โอ้นี่ก็ชั่งกิโลขายนะคะเนี่ยกระเป๋า ขีดละ50 บาท ขีดหนึ่ง50 บาท กิโลหนึ่งก็500นะ เป๋าสวยๆ นี่สวยนะอันนี้ประมาณกี่ขีด ขีดละ50 บาทกระเป๋า เลือกไปเลยค่ะเอาไปขายได้นะเนี่ยของแบรนด์เนมมีเยอะแยะ มาดูเนี่ย วันนี้มันเป็นวันเสาร์นะคะตัวละ100ถ้าพรุ่งนี้วันอาทิตย์จะเหลือตัวละ70 บาท วันจันทร์ตัวละ50วันอังคารตัวละ40วันพุธตัวละ25วันพฤหัสตัวละ15 บาทโอ้โห เพราะฉะนั้นมาซื้อวันพฤหัส <laughs> ตัวละ15 บาท รองเท้าก็เหมือนกัน อ๋อ ตอนนี้ก็คือ โกดังมาดามมุกนะคะ เดี๋ยวจะส่งใส่ location ไว้นะคะ ใครอยากมาก็มาได้มาดูมาซื้อของมือสองถูกๆจากประเทศญี่ปุ่น ที่นี่ก็มีคนมากันเยอะ ขอบคุณที่ติดตามชมป้านายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นโกดังมาดามมุกเหมือนกันในโกดังที่สอง ช่วงนี้รู้สึกว่าของจะมาจากอเมริกา เรามาดูกันสิ ทางนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่คัดแล้ว อยู่ในบริเวณเดียวกันนี่แหละค่ะ ผ้าพันคอ ชุดนอน ชุดนอนเซ็กซี่ <laughs> สปอร์ตบรา ปาดทุก นี่ป้านายไม่ต้องไปสั่งซื้อในเว็บแล้วเดี๋ยวทีหลังมาหาแถวนี้ สวยๆเยอะเลยนะ
ดังเนี่ยบอกดังตรงเนี้ย ดูก่อนนะ
ตัวละ20 บาท
ว่า
สวยๆนะคะเพื่อนๆมาดูกันนะ เนี่ย แบรนด์เนมไหมสปอร์ตบาร์ตัวเล็กจิ๋ว เด็กๆตัวเล็กๆ โอ้โห ชุดว่ายน้ำก็มี ชุดว่ายน้ำ ว้าวดูสิ นี่ต้องไซส์ S ก็หน่อยใส่ก็ได้แล้ว เห็นไหมตัวละ20 บาทนะคุ้มมากเลยนะเนี่ย นี่สวย สวยสวย20 บาท สวยไหมคะ
โอ้มันรู้ราคาจะได้
อันนี้ตัวละ20 บาท
ทุกตัวเหรอ
ค่ะเห็นเขาเขียนไว้นะ แขวนคืนให้เขา <laughs> ได้ไหมคะ
ไม่รู้จะใส่ได้ไหมแต่ว่า
นี่ของมียี่ห้อนะของดี
เนาะเลือก
ค่ะ
แต่ว่ามันก็พอใช้ได้อยู่
ค่ะ ว้าว เห็นไหมกระโปรงเด็กๆวัยรุ่น แต่ยีนพวกนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าตัวละเท่าไหร่เดี๋ยวดูสิ ราคาติดอยู่กับตัวสินค้าอ๋อแต่ละตัวราคาไม่เท่ากัน เนี่ยน่ารัก สวยๆ <laughs> นี่ก็เป็นอีกโกดังหนึ่ง ก็จะมีกางเกงยีน เห็นไหมยี่ห้อดังๆ Wrangler Levi's Lee ก็มีเนี่ย ยีนขาสั้นสวยๆ ของเด็กของผู้ใหญ่มีหมด เนี่ยเสื้อสวยๆเด็กๆวัยรุ่น มาดูได้ เสื้อกล้าม นี่เป็นชุดนอน โซนนี้จะเป็นของผู้ชาย ผู้หญิงก็มี กางเกง เยอะแยะเลย เสื้อก็มี เสื้อสด เสื้อดีลด 20% ก็โกดังเขาก็โล่งๆนะ มันไม่แออัด เที่ยวดูได้นะคะ ก็ search ใน Google ว่าโกดังมาดามมุก ก็อยู่ แถวถนนอะไรนะ ถนนวงแหวนเลยนะ อยู่ในเขตอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ